สวัสดีครับ ผมชื่อน้ำ ตอนนี้ผมอายุ 42 ปี เรื่องราวความรักของผม มันเป็นรักแรก และรักเดียวในชีวิตของผม ผมเป็นเด็กกำพร้าครับ อาศัยอยู่ที่วัด หลังจากเรียนจบม.3 ผมก็เข้าหางานทำไปเรื่อย เป็นเด็กล้างจานบ้าง เป็นเด็กรับรถในร้านอาหารบ้าง จนผมมีเงินเก็บ พอจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่ง ผมจึงหันมาทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เรื่องมันเกิดขึ้นตอนนี้ล่ะครับ ผมขับวินจนได้ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อนิ่ม เป็นลูกของเจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใหญ่ในจังหวัด แรกๆ ผมก็ขับวินไปส่งเธอตามปกติ แต่พอขับไปส่งเธอหลายครั้ง เราก็เริ่มคุยและสนิทกันมากขึ้น นิ่ม เธอเป็นคนหน้าตาดี มีนิสัยน่ารัก ผมก็แอบชอบเธออยู่เหมือนกัน แต่ด้วยฐานะของผม ผมจึงไม่กล้าขอเธอเป็นแฟน น้ำ มีแฟนหรือยังอะ ยังเลยนิ่ม ถามทำไมเหรอ เราเป็นแฟนกันไหม เธอยิ้มให้ผม ผมตกใจเล็กน้อยในคำพูดของเธอ แต่ก็แอบดีใจอยู่เหมือนกัน นิ่มไม่รังเกียจเราเหรอ เราเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่ที่วัดนะ นิ่มรู้แล้ว ว่าน้ำเป็นเด็กวัด แต่ถ้านิ่มจะคบกับใคร นิ่มคบที่นิสัย ไม่ได้คบที่ฐานะเงินทอง และน้ำก็เป็นคนนิสัยดี เราก็ลองคบกันไปก่อน แต่ถ้าเราไปกันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ ตกลงนิ่ม ขอบคุณนะ ผมตอบตกลงเธอไปในวันนั้น มันเป็นวันที่ผมมีความสุขมากเลย โลกทั้งโลกช่างสดใส หลังจากวันนั้น ผมก็ไปส่งนิ่มเรียนทุกวัน เราคบกันมาหลายเดือน จนนิ่มเรียนจบ นิ่ม เรียนจบแล้วไปทำงานเป็นเลขานายอำเภอนะลูก แม่ฝากให้แล้ว ค่ะแม่ นี่นิ่ม นายอำเภอน่ะ ยังไม่มีเมียนะลูก สนิทสนมกับนายอำเภอเข้าไว้ เผื่อแม่จะมีลูกเขยเป็นนายอำเภอ <laughs> แต่นี่มีแฟนอยู่แล้วนะคะแม่ แฟน นิ่มไปมีแฟนตอนไหนอะลูก ทำไมแม่ไม่รู้ และเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ พามาแนะนำให้แม่รู้จักหน่อยสิ เขาเป็นคนที่แม่รู้จักดีค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะพามาสวัสดีแม่นะคะ วันนั้นนิ่มนัดเจอผม เธอบอกว่าจะพาผมไปหาแม่ ตอนนั้นผมคิดหนักมาก กลัวว่าแม่ของนิ่มจะไม่รับในตัวผม เราเดินไปหยุดอยู่หน้าร้านของแม่นิ่ม เดี๋ยวนิ่มเดินเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวน้ำค่อยตามเข้าไป แต่นิ่มน้ำกลัวว่าแม่นิ่มจะไม่รับน้ำ ไม่ต้องกลัวหรอกน้ำ แม่นิ่มน่ะเป็นคนใจดี พูดเสร็จ เธอก็หันหลังกลับเข้าร้านไป ใจของผมตอนนั้นแทบจะหยุดเต้น เพราะรู้ดีว่าแม่ของนิ่มเป็นคนยังไง แต่ด้วยความรักที่มีต่อนิ่ม ผมพร้อมที่จะรับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่ อ้าวนิ่มว่าไงลูก นิ่มพาแฟนมาสวัสดีแม่ค่ะ ผมเดินตามนิ่มเข้าไป แล้วเหตุการณ์ที่ผมคิดไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆ สวัสดีครับ นี่ไอ้น้ำนี่ ไอ้น้ำเด็กวัดนี่ นิ่มอย่าบอกนะว่าไอ้น้ำเป็นแฟนนิ่มน่ะ ใช่ค่ะแม่ นิ่มกับน้ำคบกันมาได้หลายเดือนแล้วค่ะ โถลูกไม่รักดี ไอ้น้ำ แกออกไปจากร้านฉันเลยนะ แม่ แต่นิ่มกับน้ำเรารักกันนะแม่ แล้วน้ำก็เป็นคนดี คนดีเหรอ คนดีที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอะสิ ออกไปจากร้านฉัน แม่ ถ้าแม่ไล่น้ำ นิ่มก็จะไปกับน้ำด้วย ไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะนางลูกไม่รักดี นิ่มเดินจูงมือผมร้องไห้ออกมาจากร้าน ไม่เป็นไรนะนิ่ม น้ำจะดูแลนิ่มเอง เราสองคนเช่าห้องเล็กๆอยู่กันสองคน นิ่มได้ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแถวห้อง ส่วนผมก็ขับวินต่อไป เราใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข นิ่มดูแลเอาใจใส่ผมเป็นอย่างดี และผมก็ดูแลนิ่มดีเหมือนกัน เราใช้ชีวิตคู่อย่างเรียบง่ายและมีความสุข จนกระทั่งหลายเดือนผ่านมา นิ่มก็เริ่มไม่สบายบ่อย จนผมอยากจะพานิ่มไปหาหมอ แต่เพราะเงินเก็บของเราไม่ค่อยมี นิ่มเลยบอกผมว่าแค่ไม่สบายนิดหน่อย ซื้อยามากินก็หายแล้ว แต่เวลาผ่านไป อาการของนิ่มก็เริ่มทรุดลงเรื่อยๆ จนผมทนไม่ไหว ไปหาหมอนะนิ่ม น้ำเป็นห่วงนิ่ม นิ่มขอกินยาไปก่อนนะน้ำ ถ้าไม่ดีขึ้น อาทิตย์หน้าเราค่อยไปกันนะ พูดจบ นิ่มก็ล้มตัวลงนอน ผ่านไป3 วัน อาการของนิ่มก็หนักขึ้น เธอตัวซีดขาว ผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ผมก็เริ่มร่วง และมีอาการอาเจียนเป็นบางครั้ง ผมจึงพาเธอไปหาหมอ หมอตรวจพบว่า นิ่มเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย นิ่มจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน หัวใจของผมแตกสลาย โลกทั้งโลกมืดมน ผมคิดไม่ออกเลยว่า ต่อไปจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีนิ่ม ผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด นิ่มนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่วนผมก็ขับวินทั้งวันทั้งคืน เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลของนิ่ม ผมส่งข่าวให้แม่ของนิ่มรู้ แต่ก็ไม่มีข่าวตอบกลับมาจากแม่ของนิ่มเลย ผ่านไปหลายอาทิตย์ นิ่ม เป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนกับทุกวันละน้ำ แต่วันนี้นิ่มรู้สึกเหนื่อยมากผิดปกติ นิ่ม เธอเอื้อมมือมาจับมือผม แล้วน้ำตาของนิ่มก็ไหล นิ่ม เข้มแข็งไว้นะ นิ่มต้องหายแน่ๆน้ำรู้ น้ำ นิ่มรู้ตัวเองดี ต่อไปถ้านิ่มไม่อยู่แล้ว น้ำต้องอยู่ต่อไปนะ อย่าทำให้นิ่มเป็นห่วง นิ่ม อย่าพูดแบบนั้นสิ นิ่มต้องหายนะ แล้วเราจะกลับไปอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขเหมือนเดิมไงนิ่ม น้ำตาของผมไหลออกมาอย่างสุดจะกลั้น นิ่มกุมมือผมไว้ตลอด แล้วเธอก็หลับไป ผมนั่งจับมือนิ่มอ่านหนังสืออยู่ข้างๆเตียงของเธอ จนเผลอหลับไปเช่นกัน แต่ผมก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมา เมื่อมีเสียงดังวุ่นวายของหมอและพยาบาลอยู่รอบข้าง มีพยาบาลคนหนึ่งบอกให้ผมออกไปรออยู่ข้างนอกก่อน ผมตกใจ และเป็นกังวลมาก กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนิ่ม ไม่นาน หมอก็ออกมาบอกผมว่า นิ่มหมดลมหายใจแล้ว ผมวิ่งเข้าไปในห้อง กอดนิ่ม นิ่ม นิ่ม ไม่มีคุณแล้วผมจะอยู่ยังไงนิ่ม ลืมตาขึ้นมาสินิ่ม ผมร้องไห้เหมือนคนบ้า แต่นิ่ม เธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมา งานศพของนิ่มจัดขึ้นเล็กๆในวัดที่ผมเคยอยู่ ผมนั่งอยู่ข้างโลงศพของเธอโดยไม่ลุกไปไหน นั่งทบทวนในสิ่งที่เราทั้งคู่เคยผ่านมา น้ำตาผมไหลออกมา ในวันนั้นแม่ของนิ่มก็มาในงานศพ แม่นิ่มร้องไห้เสียใจมาก แม่นิ่มบอกว่าได้รับข้อความที่ผมส่งไปให้แล้ว แต่ด้วยคิดว่านิ่มคงไม่สบายนิดหน่อย และยังโกรธอยู่ เลยไม่สนใจ แม่ของนิ่มเอ่ยคำขอโทษผมและนิ่มเป็นการใหญ่ แต่ผมก็ไม่เคยคิดโกรธแม่ของนิ่มเลย เพราะพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้ลูกได้ดี และหลังจากนั้นมา ผมก็ครองโสดเรื่อยมา ความรักของผมกับนิ่มจะอยู่คงทนและนิรันดร์ เพราะหัวใจของผมมีแต่เธอ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ